สวัสดีค่ะ เคยลองนึกภาพตามกันดูไหมคะว่า พลังที่ซ่อนอยู่ในสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ รอบตัวเราเนี่ย มันจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหน วันนี้ค่ะ เราจะมาสำรวจโลกของสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งเป็นวิทยาการที่เอาพลังของสิ่งมีชีวิตนี่แหละค่ะ มาสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้อย่างน่าทึ่งมากๆเลย เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามชวนคิดกันก่อนเลยนะคะ ลองทายกันดูเล่นๆค่ะว่า เบียร์ โยเกิร์ต แล้วก็ยาปฏิชีวนะเนี่ย ทั้ง สาม อย่างนี้มีอะไรที่เหมือนกัน คำตอบอาจจะทำให้หลาย ๆ คนเซอร์ไพรส์เลยนะคะ และมันก็คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยค่ะ และคำตอบก็คือ ทั้งหมดเนี้ยเป็นผลผลิตจากเทคโนโลยีชีวภาพนั่นเองค่ะ ถ้าจะให้นิยามแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะคะ เทคโนโลยีชีวภาพก็คือ การที่เรานำเอาระบบของสิ่งมีชีวิต มาใช้เพื่อพัฒนา หรือสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการหมักเบียร์หรือการผลิตยา ซึ่งจริง ๆ แล้วมันคือภูมิปัญญาที่มนุษย์เราใช้กันมาเป็นพันๆปีแล้วล่ะค่ะ ทีนี้เราลองย้อนเวลากลับไปดูกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าเทคโนโลยีนี้มันมีวิวัฒนาการมายังไง จากภูมิปัญญาบ้านๆในสมัยก่อน มาจนถึงวิทยาการสุดล้ำในห้องแลบปัจจุบัน โอ้โห สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพการเดินทางที่ยาวนานของเทคโนโลยีชีวภาพได้ชัดเจนเลยค่ะ เริ่มกันตั้งแต่ยุคหินใหม่นู่นเลย ที่เกษตรกรเริ่มรู้จักคัดเลือกพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่ดีที่สุด ขยับมาที่ยุคอารยธรรมโบราณ ก็มีการใช้กระบวนการหมักทำเบียร์ทำขนมปัง แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ตอนที่อเล็กซานเดอร์ เฟลมิงค้นพบยาเพนิซิลลินโดยบังเอิญจากเชื้อรา และที่เรียกได้ว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่จริง ๆ ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ที่การทดลองตัดต่อยีนประสบความสำเร็จ นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่อย่างแท้จริงเลยค่ะ ถ้าจะให้แบ่งง่าย ๆ เลยนะคะ เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมีอยู่ สอง มิติใหญ่ ๆ ค่ะ ฝั่งซ้ายคือแบบดั้งเดิม อันนี้เราจะคุ้นเคยกันดี ก็คือการใช้กระบวนการทางธรรมชาติ อย่างเช่นการหมัก การคัดเลือกสายพันธุ์ การทำปุ๋ย ส่วนฝั่งขวานี่แหละค่ะ คือแบบสมัยใหม่ ที่ใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงเข้าไปจัดการถึงระดับรหัสพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ โดยตรงเลย เอาละค่ะ เราจะมาเจาะลึกถึงเครื่องมือสุดล้ำ ที่ทำให้เทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่มันทรงพลังขนาดนี้ ซึ่งก็คือความสามารถในการเข้าไปเขียนรหัสแห่งชีวิตขึ้นมาใหม่ ในระดับโมเลกุลได้นั่นเองค่ะ หนึ่งในเทคนิคที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพันธวิศวกรรมค่ะ ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนเราใช้คอมพิวเตอร์เลยค่ะ มันคือเครื่องมือตัดและแปะสำหรับ ดี เอ็น เอ คือเราสามารถเลือกตัดยีนที่เราต้องการจากสิ่งมีชีวิตหนึ่ง แล้วเอาไปแปะใส่ในสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง เพื่อสร้างคุณสมบัติใหม่ๆ ขึ้นมาได้แบบแม่นยำสุดๆ เลยค่ะ อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินบ่อยๆ ก็คือการโคลนนิ่งค่ะ ฟังดูอาจจะเหมือนในหนังไซไฟใช่ไหมคะ แต่ถ้าดูตามขั้นตอนในสไลด์ก็จะเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ คือเริ่มจากการเอาแค่นิวเคลียส ซึ่งเป็นเหมือนสมองของเซลล์ที่เก็บข้อมูลพันธุกรรมทั้งหมดไว้ ออกมาจากเซลล์ของสัตว์ต้นแบบ แล้วก็เอาไปใส่ในเซลล์ไข่ที่เอาสมองเดิมออกไปแล้ว จากนั้นก็กระตุ้นให้มันแบ่งตัวเป็นตัวอ่อน แล้วก็นำไปฝากท้องกับแม่อุ้มบุญ ให้เติบโตต่อไปค่ะ การโคลนนิ่งเนี่ยไม่ได้มีแค่ในสัตว์นะคะ ในพืชเราก็ทำได้เหมือนกัน แต่เราจะเรียกมันว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งเป็นเทคนิคที่มีประโยชน์มากๆค่ะ แค่เราเอาชิ้นส่วนเล็กๆ ของพืช มาเลี้ยงในอาหารวิทยาศาสตร์ในห้องแลบที่ควบคุมทุกอย่างไว้หมดแล้ว ไม่นานมันก็จะโตขึ้นมาเป็นต้นใหม่ ที่มีหน้าตาและคุณสมบัติเหมือนต้นแม่เป๊ะๆเลย แถมยังทำได้ทีละจำนวนเยอะมากๆด้วยค่ะ พอเรารู้แล้วว่าทำอย่างไร ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง ที่ส่งผลกระทบและเปลี่ยนแปลงโลกของเราอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ดูจากแผนภูมินี้ก็จะเห็นภาพรวมเลยค่ะว่า เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยแทรกซึมอยู่ในหลายวงการมากๆ แต่ที่ใช้เยอะที่สุดเลยก็คือด้านการแพทย์ค่ะ กินสัดส่วนไปตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์รองลงมาก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆ อย่างการเกษตร แล้วก็มีภาคอุตสาหกรรมกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งแต่ละด้านนี้ก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ ในวงการแพทย์นี่ต้องบอกว่าเป็นการปฏิวัติของจริงเลยค่ะ เราสามารถพัฒนายารักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า หรือวัคซีนแบบใหม่ ๆ ได้ หรืออย่างการผลิตอินซูลินสังเคราะห์ให้ผู้ป่วยเบาหวานในปริมาณมหาศาล นี่ก็เป็นความก้าวหน้าที่ช่วยชีวิตคนได้เยอะมากนะคะ แล้วมันยังไปไกลถึงขั้นการแพทย์เฉพาะบุคคล ที่ออกแบบการรักษาให้เหมาะกับยีนของคนไข้แต่ละคนได้เลย แล้วในอนาคตเราอาจจะได้เห็นการใช้ยีนบำบัด เพื่อรักษาโรคทางพันธุกรรมให้หายขาดได้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องใกล้ตัวเรามากๆ นั่นก็คือการเกษตรค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าเทคโนโลยีชีวภาพสีเขียว ซึ่งเป้าหมายหลักๆ เลยก็คือการสร้างพืชพันธุ์ที่ดีขึ้น เก่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ทนทานต่อโรค แมลง หรือสภาพอากาศที่แปรปรวน แล้วก็ยังเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการได้อีกด้วย แล้วดูตัวเลขนี่สิคะหนึ่งล้านหกแสนตารางกิโลเมตร นี่คือพื้นที่ปลูกพืชดัดแปลงพันธุกรรมหรือพืช จี เอ็ม โอ เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับจุดเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แล้วแล้วก็ต้องบอกว่ามันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดสุดๆ เลยค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าเทคโนโลยีนี้แพร่หลายไปทั่วโลกเร็วขนาดไหน และทำไมเกษตรกรทั่วโลกถึงหันมาใช้กันเยอะขนาดนี้ ก็เพราะประโยชน์ที่มันชัดเจนมากๆนี่แหละค่ะ คือพืชมันสามารถต้านทานแมลงได้เอง เกษตรกรก็ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเยอะ มันทนแล้ง ทนเค็มได้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งทำให้มันทนยาฆ่าหญ้าได้ เกษตรกรก็จะจัดการวัชพืชได้ง่ายขึ้น แถมยังเพิ่มวิตามิน หรือทำให้ผลไม้สุกช้าลงเก็บได้นานขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากเรื่องปากท้องกับสุขภาพแล้ว เทคโนโลยีชีวภาพยังเป็นเหมือนฮีโร่ในด้านอุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ หรือที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีชีวภาพสีขาว ซึ่งกำลังช่วยสร้างทางออกที่ยั่งยืนให้กับโลกของเราค่ะ ดูในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยค่ะ เราใช้จุลินทรีย์ตัวจิ๋วมาช่วยผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพ เพื่อลดการใช้น้ำมัน หรือว่าจะเป็นพลาสติกชีวภาพที่ผลิตจากพืชและสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ช่วยลดปัญหาขยะพลาสติก หรือแม้กระทั่งใช้สิ่งมีชีวิตไปทำความสะอาดพื้นที่ที่ปนเปื้อนสารพิษ ซึ่งเป็นกระบวนการที่เรียกว่า bioremediation หรือการบำบัดทางชีวภาพนั่นเองค่ะ มาถึงประเด็นที่หลายคนอาจจะกังวลใจกันอยู่ก็คือเรื่องความปลอดภัย โดยเฉพาะเจ้าพืช จี เอ็ม โอ นี่แหละค่ะ คือมีงานวิจัยชิ้นใหญ่มากของสหภาพยุโรปเลยนะคะ เขาใช้เวลาศึกษาเรื่องนี้มานานถึง ยี่สิบห้า ปี แล้วข้อสรุปสำคัญที่ได้ก็คือ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย เทคโนโลยีชีวภาพและ จี เอ็ม โอ ไม่ได้มีความเสี่ยงในตัวมันเอง มากกว่าการปรับปรุงพันธุ์พืชแบบดั้งเดิม ที่เราทำกันมาตั้งนานแล้วเลยค่ะ เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆกันแล้วนะคะ เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมด แล้วก็มองไปข้างหน้าถึงอนาคตของเทคโนโลยีที่ทรงพลังนี้กันค่ะ ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะคะ ก็คือเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยอยู่กับมนุษย์เรามาตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว จากการหมักเบียร์ทำขนมปังให้ง่าย จนมาถึงยุคปัจจุบันที่เราสามารถเข้าไปตัดต่อยีนได้ตามต้องการ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่มีวิวัฒนาการอยู่ตลอดเวลา และเป็นตัวกำหนดทิศทางสุขภาพ อาหารและโลกของเรามาโดยตลอดค่ะ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่สำคัญมาก ๆ ว่า เทคโนโลยีชีวภาพที่มันก้าวหน้าไปเร็วขนาดนี้ สุดท้ายแล้วมันจะเป็นโอกาสทองที่จะช่วยแก้ปัญหาสารพัดของโลก หรือมันจะกลายเป็นความเสี่ยงครั้งใหม่ของมนุษยชาติกันแน่ คำตอบของคำถามนี้ก็คงอยู่ในมือของพวกเราทุกคนที่จะต้องร่วมกันศึกษา เรียนรู้ และกำหนดทิศทางของมันต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ